ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
อาลัวอาลัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Little Nightmare นะครับผม ไม่รู้เห็นคนอื่นเขาเล่นกันนะฮะ แต่เราก็ยังไม่เคยเล่นสักที แล้วมันก็เพิ่งจะแจกฟรีบน Steam เมื่อไม่กี่วันมานี้ แน่นอนครับ รออะไรอ่ะ เกมสยองขวัญนะเล่นดี จัดไปดี เบิ่มเบิ่มนะ คือลือเนี่ย นั่นมันอะไรนะ เอโยเอ เอโย Who are you? Tell your name. Ayo, who are you? Ayo, who are you? Who are you? โอ้ หน้าเทาเลยนะเราเนี่ย <gasps> ฝันร้าย โอ้ Little Nightmare อุ้ยน้องตะเล็ก เฮ้ย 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 โชกกระโดด โอ้ ควบคุมด้วยปุ่มอื่น อ๋อ ตัวนี้ขยับมา ฮะ อ๋อ อ๋อ อ่า เฮ้ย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  อะไร มึงโชะมึงโชะ เชื่อกูไม่ชินกับการคุมตัวละครแบบนี้เลย ตะเกียงตุ อะไรอะทำ อ๋อกด กด F อืม เราไปไหนต่อ เออกด F เปิดปิดกด กด กดอะไรอะ อ๋อ ไม่มี tutorial เฮ้ย นี่ไง กด คาน คานเข้าไปเลย น้องไปแล้ว กด กด F F เพื่อเปิดไฟฉาย นอน กระโดด โชะโชะโชะอืม เฮ้ย น้ำ control แล้วก็คาน ไอ้เหี้ยเอ้ย มุมกล้องโคตรเหี้ยเลย เฮ้ย น้อง วิ่งเดี๋ยววิ่ง วิ่งเดี๋ยว อ๋อ บุนได เอ้ยเอ้ย มุมกล้องมึงอย่าแพนออกดิเหี้ยกูเสียวสัตว์ เฮ้ยทางนี้ไปต่อได้ปะวะ ทำไงอ่ะ ไปไปไงอ่ะ เฮ้ยเออไปไม่ได้ ไฟ ไฟน้องมีหมดปะวะเฮ้ยนั่นอะไร นั่นอะไรน่ะ What ตุ๊กตา คานไปลูก เชื่อกูกูไม่ชินกูไม่ชินกับอะไรอย่างงี้เลย กูกูไม่ชินหลุยกูอยู่ ปีเลยน้องอืม เอ้ย เอ้ยโชะ ทำไงอ่ะ ไปไงอ่ะ มาอีกเหรอ ไปเลยน้องไปเลยเออ เฮ้อไฮลี่สปริงเฮ้ยหรือว่ากูต้องกระโดดวะกูต้องกระโดดไปเรื่อยๆเหรอ หรือยังไง อึบ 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 อ๋อไอสัตว์ tutorial ก็ขึ้นมาไวๆสิว่าไอเปรตเลย น้องมีไฟแช็ก Eternal เฮ้ย ไม่หรอกเขาดึงข้อตัวเองอยู่ อันนี้ กด F เปิด ให้กูทำอะไร เขาดึงข้อตัวเองอยู่โถ รู้น่ะ เอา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  แล้วให้กูทำอะไรอ่ะจดหมาย ปีนปีนไปเฮ้ยเฮ้ยเออ เขาดึงข้อตัวเองอยู่โถ เขาเมื่อยเขาเลยถือค้างไง โห แม่ง เออกูกูต้องทำอะไรกับ อันนี้วะ ไม่หรอก เออ เฮ้ยเฮ้ย น้อง ไม่ใช่ลูก ไปทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเออ เออต่อไป ลากไว้ ลากไว้อีหนู ลากไว้ ไอ้เชี่ยเอ้ยคุมไงวะ อันนี้หมุนอ่ะอ่ะตรง อ่ะอ่ะ อ๋อคือลากอ๋อคือลากแทน ทรายคอแทน นี่แล้วทำไงต่อ ไปโชะโชะโชะอ่ะ แสะ ไม่ไม่ไม่มันน้องน้องน้องเก็บเก็บไฟแช็กไปลูก เอ้ย อึบอึบ อึบอึบ ฮึบอืมโอเคนะ กูชินกับการกด F จังเลย ปีนปีนปีนขึ้นไปลูกปีน ปีนปีนขึ้นไป เออ สัตว์ เฉยกูไม่ไม่ชิน เฮ้ยเออนี่ไง เฟี้ยวไม่เฟี้ยวอ่ะ แม่งกว่าจะแก้ puzzle ได้เสร็จ กูไม่ชินอย่างยิ่งเลยกูกูไม่ชินกับการ control ตัวละครแบบนี้เลย เอา ดับเบิลยู เอ เอส ดี แบบปกติมาให้กูใช้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยกูว่าตรงนี้มันเปิดได้นะ น้องๆปิดไฟฉายก่อน เอ้ยเปิดได้ว่ะ มันอะไรน่ะ ลองตีน ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้โหกูแม่งฉลาดว่ะ กูแม่งโคตรโหดโคตรอันตราย ไป ไปจัง ไปจังจังใดล่ะ ไปยังไงอะไรเนี่ย เอ่อ ไปไงอะ <laughs> ไปไปไงอะ มันไม่ได้เหรอ กูกูต้องไปทางไหน Give us a sign ตรงนี้เหรอวะ โชะโชะอืม วิ่งไปเลยลูก อือ เดินพอเดินเอาเดินเอาเฮ้ยกูว่าทางนี้มันต้องมี กูจะโดดเกาะทุกอย่างไม่ได้นะพีมันจะกระโดดเกาะทุกอย่างไม่ได้นะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เอวิ่งดิเอ เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ทำไงอ่ะ อ้าวเหี้ย เอ่อปีนเหรอ เฮ้ยปึ๊บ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  อืองัดแม่งเลย ไปดีๆไม่ชอบไปดีๆไม่ชอบ ขวางทาง เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย น้อง อิว เออ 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 no อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้โหเริ่มตรงนี้ด้วยนะเริ่มตรงนี้ด้วยนะเชี่ยนะเฮียนะ เอางี้เฮียนะ วิ่งเลยน้องโอ้ย กูกูต้องไปทางไหนอ่ะ <laughs> กูต้องไปทางไหนอ่ะ เย้ยกูไม่เก่งเกม puzzle ด้วยสัตว์ อืมอืมอืมไปเลยน้องอย่าไปเป็น หมูปิ้งลูกโชยกับพวกมัน Run อ่า กูต้องกระโดดเหรอ กูต้องจูกใช่ไหม น้องเปิดไฟฉายพร้อมนะน้องเอานะ น้องพร้อมพี่พร้อมไปเว้ย เอ้ย เฮ้ยโชว์โชว์เอ้ยเอ้ยเออ ไม่ผ่านไม่เลิกอ่ะวันเนี้ยกูต้องวิ่งจู๊กับพวกมึงให้ได้อ่ะเอามา จู๊ วิ่งอีหนู เอ้ยอึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโจเออ เอ้ยไปไงอ่ะไปไงอ่ะ ไปไงก่อน ไปไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโชโชว้า ไอเชี่ยไปไงวะไอสัตว์ <laughs> ไปไงวะ กูต้องไปไหนอ่ะ ประตูเหี้ยนั่นแหละถูกแล้วพี่ น้องไป ไปวิ่ง วิ่ง เอ้ย โชโชจุก เดอะจุก หนูหนูหนูมันมาแล้วเออ เฮ้ยเจ้า เออ เออน้องกูตายหลายรอบแล้วเฮีย ไอ้เฮีย Edge of Tomorrow เวียนว่ายตายเกิด อืม เฮ้ยหรือว่าเราต้องไม่เปิดไฟฉายวะ เออกูกูอยากรู้ว่ะอยากอยากรู้ something ไอ้สัส ถ้าเราไม่เปิดไฟฉายอะ เออถ้าถ้าเราไม่เลือกที่จะเปิดอะเป็นไงวะมันมันจะแบบ ไม่มีใครรู้งี้เหรอ แบบ เฮีย ไอ้เฮียไปเนี่ยอ่ะขอทาหน้าใจเย็นไม่ใช่ถึงเวลามึง กู เนี่ยมันมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วน้องวิ่งน้องวิ่งดิเอวิ่ง เอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูต้องไปทางไหนอ่ะทางนั้นเหรอ น้องกูโดนหนอนกินหลายรอบแล้ว <laughs> สัตว์ กูกูกูไม่น่าตกมาตรงนี้เลยเอาจริงๆ ไอ้เบรดเอ้ย เป็นไงวะ อ่ะได้ทั้งวันยังได้ครับโชะโชะทั้งวันยังได้เออมันหนืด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  เฮ้ย ไปดันเอ้ยกูรู้แล้วโอเคกูรู้แล้ว ไม่ใช่ดันออกแต่เป็นดันเข้าเออตายตายหน้าประตูด้วย เออ เออเวียนว่ายตายเกิดกำมัด no give us a sign for me why you don't give us a sign เฮ้ยจ้า ฮะเมื่อกูต่อกรกับพวกมึงได้เรื่องแค่นี้จิ๊บจอยไอ้น้อง จุดจุดไฟด้วยจุดจุดไฟดิ โอเค อ๋อมันจุด save งี้เหรอ เฮ้ยเฮียตกใจ <laughs> ไอเด็กเฮีย ทำไมไฟกูดับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะน้องนะ This is just a little nightmare มันเพียงแค่ฝันร้ายนะ เอ้ยมืดเหลือเกิน โอเค นานๆก็เริ่มชิน อืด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 อืม พยายามเข้าน้องพยายามเข้า อืดโอเค เฮ้ย เออ โอเค run faster อึ๊บวิ่งสไลด์แบบ Call of Duty น้องเคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยไอเด็กเคี้ยนี่มึงต่อยกูมาไอสัตว์ มันเปิดไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้ต้องการให้เราไปทางนั้นสินะ หรือว่าเปิดได้หรือกูไม่มีความพยแต่กูไม่มีความพยายามวะ ปึ๊บ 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 อะไรอะไร อะ เฮ้ย โย่หวัดดี โย่ และดูเขาไม่ค่อยเป็นมิตรเลยครับแบบ เขาดูซาเวจอะ ไม่ไม่ไม่น้องน้อง เออเดินเข้าไปลูก เสียงแม่งโคตรหลอน กูขอนะ คงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม ไม่มีอะไรแหละ เออเออเออ โอ้มีจุดเซฟตรงนี้ กูแต่กูแต่กูไม่ได้จุดตะเกียงไง กูมันโง่จริง ผมแล้วที่เป็นไอพี โง่มันควาย เออ ไอ้เหี้ยนี่ห้องขี้เหรอ ห้องขี้เหรอวะ น้องอย่าไปโดนลูก เออเออน้องแครี่มันขึ้นมา กูต้องใช้ไงอะพัด แก้ puzzle ไง แบบ look around เออเออกูรู้ว่า look around เออ เออเอ๊ะ อ๋อ อ่าโอเคโอเคกูรู้ละกูรู้ละโอเคโอเคโอเค โอ้ puzzle ง่ายแค่นี้ถูก <laughs> พ puzzle มันง่ายแต่อ่าคนเล่นมันโง่โอเคนะ ไม่ใช่ลูก ช่างแม่ง เออกูลากไอ้เหี้ยนี่มาเนี่ยจบแล้ว ลากมา กูกูก็ advance เกินไอ้เหี้ย เอ้ยลากช็อตช็อตช็อตอืมไงล่ะ อ๋อแปลว่ามีเวลา โอ้ yo what the fuck ไปละไปละไม่รู้ละไป เฮ้ยมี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  stealth mode ไหมมีมี stealth mode ให้กูไหมอะ เออขึ้นไปเออเต็มไม่ได้ เออ เออ อืม แปลว่า เมื่อกี้มีเวลา แปลว่าเราต้องเล่นกับ timing ไอ้เหี้ยแล้วกูจะออกไปยังไง ไม่ดิว่ามันต้องมีทางอยู่วะ อึ๊บขึ้นไปน้องเอออึ๊บอึ๊บขึ้นไปอีกรอบนึง น้อง ไม่ไม่มามาทางนี้ลูก อึ๊บขึ้นไปเออโอเคเออโอเคโอเคอ่าขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า ก็ปีนเข้าไป จากนั้นเราจะเดิน ปัญหาเยอะเนาะ โอเค โอเควิ่ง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 อีหนูวิ่งวิ่ง ไปดิเอไปดิเออ ไปเอวิ่งเอวิ่ง ทางแม่งวิ่งเลยเอวิ่ง โอ้ กูแม่งเก่งว่ะ กูก็ยังไม่ชินอยู่ดี กูต้องปรับตัวอีกเยอะ เอ้ย เดี๋ยวดูสิ ให้ให้กูทำอะไร ให้กูทำอะไรนี่ อ๋อเป็นเป็นแค่ฉากวิ่งให้กูให้ให้กูระทึกเล่นอะไรเงี้ยเฮ้ย ไม่รู้ไม่มีใครเห็น เดี๋ยวผมขอนับ ดูดูก่อนนะ กูว่ามันมีทางที่ง่ายกว่านั้นนะเว้ย มึงรู้อะไรปะ กู กูกูแค่ วิ่งมาลูกวิ่งมาวิ่ง อ้า เออแผดเผา เออแห้ง เออ โอ้โหเหี้ยเกิดตรงนี้ด้วย มึงให้กู วิ่งเหรอ คือมึงว่างใช่ไหม bunny hop ไปลูก bunny hop bunny hop เอออืมอืม bunny hop โคตรโหดโคตรอันตราย เห็นตัวเล็กแต่โหดอันตราย โอ้โอ้ เออเออเออวิ่ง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 เอวิ่ง วิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่ง ไม่ได้ให้มึงไปเกาะ ปึ๊บปึ๊บ เออ กู timing อ่ะอ่ะกู timing รอมึงอ่ะอ่ะ เอาพอนะวิ่งเลย โอเค ฮะ easy กด F ด้วยกด F ด้วยจุดจุดจุดไฟโชว์จุดไฟโชว์ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมหรอ มึงว่าทางนี้ไปได้ปะวะ กูกูอยากรู้อะ ไปไปไม่ได้แฮะ กูว่าไปได้กูว่าไปได้มันต้องมี puzzle ให้กูเดินขึ้นไปบนนั้นอ่ะ ไม่นะไอ้เหี้ยกูงงชิบหายเลย โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้นไปน้องขึ้นไป โอเค เอ่อ ฮึบเออ เนี่ยมึง เอ้ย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 เหมือนจะได้ มีแววเหมือนจะได้ ค่ะเดิน คือกูต้องทำไงอ่ะ <laughs> กูกูคนไม่เก่ง puzzle ช่วยด้วยมัม เอ้ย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 เหมือนเหมือนเหมือนเห็นเส้นทาง เหมือนเห็นเส้นทาง โอ้ยควายพีไอ้โง่ ว่าข้างล่างอ่ะไปได้นะเว้ย โอ้ เกือบเกือบแล้วลูกเกือบแล้วเกือบแล้ว น้องเดินเข้าไปน้องเดินเข้าไป เดี๋ยวกูมาแล้วกันนะ โอ้ ไอ้ไฟเคี้ยเนี่ยหมุนหมุนหลายรอบกูต่อยแม่งหรอกไอสัตว์ หมุนจังเลย เออเออ เออ เออเออเออ ไอเชี่ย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 พีไอเชี่ยพีวิ่งพี พีวิ่งพีพีวิ่งพีวิ่งพีวิ่งหนีหนีไปพี เออเออกูตานกูตาน ยังยังกูยังไม่ตานกูยังไม่ตานกูยังไม่ยอมตายเลยค่ะไอ้ควายมาดิ มาดิมานี่ โอ้ น้อง เออ เออ แค่ฝันร้ายโธ่แค่ฝันร้ายเอง เนาะ ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก นะจุดจุดดับจุดดับ โอเควันนี้ ต้องพอแค่นี้แหละคอคอกูจะไปละ ช็อตเมื่อกี้ เจ็บคอเลย เออ เจอกัน part หน้า เราจะพาน้องออกไปจากฝันร้ายนี้ให้ได้นะครับ ไม่หรอก Sweet Dream เชื่อกู